I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ตื้นตันเฟอร์มิโนโพสต์คลิปแข้งหงส์แดงรวมพลเฮสนัน ผมรักเพื่อนนักเตะกลุ่มนี้ที่สุด โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับหัวหอกของลิเวอร์พูลได้โพสต์คลิปที่สุดแสนประทับใจในขณะที่เหล่าแข้งหงส์แดงรวมพลนั่งลุ้นเกมระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่พวกเขาจะได้เฮสนั่นลั่นโลก โรเบโตเฟอร์มิโนนะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลโพสต์คลิปบรรดาเพื่อนร่วมทีมต้นสังกัดเดินทางมารวมตัวกันเพื่อฉลองความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเชลซีปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยหงส์แดงนะครับเพิ่งปราบคริสตัลพาเลซ สี่ศูนย์ ทำให้พวกเขามี แปดสิบหก คะแนนและต้องการเพียงแค่ สอง แต้มจาก เจ็ด เกมที่เหลืออยู่หรือลุ้นให้เรือใบสีฟ้าไม่สามารถเอาชนะเชลซีได้ในเกมลีกในวันพฤหัสบดีนี้นะครับก็ทำให้พวกเขาผงาดคว้าแชมป์ที่รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปีได้สำเร็จด้วยเหตุการณ์นี้นะครับทำให้เหล่าขุนพลเดอะเรดส์นัดรวมตัวกันมาชมเกมสำคัญและพวกเขาก็ไม่ผิดหวังเมื่อทีมของกุนซือแฟรงค์ลัมพาร์ดสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จและนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษทันที โดยสตาร์ลูกหนังชาวบราซิเลียนก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอในช่วงไม่กี่นาทีที่เกมในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะหมดเวลาพร้อมกับข้อความสั้นๆแต่ได้ใจความและรูปอิโมจิรูปวงกลมสองวงกับรูปหัวใจสามดวงสีแดงนะครับพร้อมบอกกับแคปชั่นว่าผมรักเพื่อนนักเตะกลุ่มนี้ที่สุด ถึงกับหลั่งน้ำตาเจอร์เก้นคล็อปป์พูดไม่ออกหลังลิเวอร์พูลชิวแชมป์พรีเมียร์ลีก กรั่นออกมาจากใจ น้ำตาของบอสนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลปลื้มปริ่มจนพูดไม่ออกหลังจากหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมชมลูกทีมและสตาฟโค้ชทุกคนที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักเป็นอย่างดีมาโดยตลอด เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับทั้งน้ำตานะครับว่าเป็นความรู้สึกที่แทบบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้หลังจากที่หงส์แดงการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงพลาดท่าบุกไปแพ้เชลซี หนึ่งประตูต่อสอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยการปาชัยในนัดนี้ครับของเรือใบสีฟ้าทำให้พวกเขายังมีคะแนนอยู่ที่ หกสิบสาม แต้มจากการลงแข่ง สามสิบเอ็ด นัดซึ่งตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกถึง ยี่สิบสาม แต้มซึ่งโปรแกรมการแข่งขันเหลืออยู่ เจ็ด เกมซึ่งถ้าหากเก็บแต้มได้เหลืออยู่ก็เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นทำให้เป็นที่แน่นอนนะครับว่าพวกเขาไม่สามารถโกยคะแนนไล่ทันลิเวอร์พูลและเท่ากับเป็นการยืนยันนะครับว่าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้เป็นของหงส์แดงเรียบร้อยแล้วซึ่งถือว่าเป็นการยุติการรอคอยแชมป์ลีกที่รอคอยมานานถึง สามสิบ ปี เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจเก้นคล็อปกันหน่อยนะครับแฟนบอลอย่าร้องไห้ตามนะฮะ ผมพูดไม่ออกเลยมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากผมแทบไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นไปได้การคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆผมรู้ด้วยนะครับว่าเคนนี่ ดัลกลิชคอยให้กำลังใจพวกเรามากแค่ไหนแชมป์นี้เพื่อคุณด้วยนะเคนนี่เราต้องรอคอยมานานกว่า สามสิบ ปี แชมป์นี้เพื่อนายด้วยล่ะสตีเวน เจอราร์ดนายเองก็ต้องรอคอยมานานเช่นเดียวกันมันง่ายสำหรับผมที่จะคอยกระตุ้นทีมเพราะด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของเรามันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆมันเป็นความตึงเครียดที่กินเวลาร่วมกว่า เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นาทีในเกมที่ซิตี้แพ้เชลซีซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะมีส่วนร่วมด้วยหรอกมันเป็นความสำเร็จที่สุดยอดจริงๆสำหรับบรรดานักเตะของผมสิ่งที่พวกเขาทำมาตลอดช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆซึ่งก็ถือเป็นความสุขสำหรับผมที่ได้เป็นโค้ชของพวกเขานี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆส่วนทีมงานสตาฟโค้ชของผมสิ่งที่พวกเขาทำมาโดยตลอดผมไม่สามารถภาคภูมิใจพวกเขามากไปกว่านี้อีกแล้วนับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาอยู่ที่นี่มันถือเป็นการเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจและมันยังไม่จบอยู่แค่นี้หรอก สำหรับคืนนี้เรามีความสุขให้เต็มที่กับความสำเร็จมันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าที่เราฝันเอาไว้ ยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย ห้าสิบสาม ปีกล่าวทิ้งท้าย ก็เป็นคำพูดที่ซึ้งกินใจแล้วก็เป็นคำพูดที่ฮึกเหิมมากนะครับเรารักบอสนะฮะเราจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับ โรเบร์ตสันเปิดเผยทัพหงส์แดงรวมตัวกันฉลองในโรงแรมแอนดี้โรเบร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยว่านักเตะและทีมงานพากันรวมตัวกันและชมเกมการแข่งขันฉลองในโรงแรมแห่งหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปแพ้กับเชลซี สองหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้คะแนนของหงส์แดงทิ้งขาดแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกถึงเจ็ดนัดก็ตาม ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ซึ่งสโมสรดังของเมอร์ซีไซด์รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปีหรือตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และการคว้าแชมป์หนนี้ถือเป็นสมัยที่ สิบเก้า ของพวกเขา เราไม่ได้บอกสถานการณ์ที่ชัดเจนในการฉลองแชมป์ให้กับคุณหรอก แต่เราพักในโรงแรมร่วมกันทั้งทีม แบ็คขวาชาวสกอตแลนด์เผยผ่าน Match of the Day เราเคยหวังว่าจะมีบางสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้น และนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราบ้าคลั่งไปเลย พวกเราเงียบกริบในตอนที่เควินเดอบรอยยิงฟรีคิกระดับโลก แต่โชคดีที่เชลซีตอบสนองในเรื่องนั้น ที่ที่เราอยู่วุ่นวายมากเลย และเรากลับมานั่งชมเกม พร้อมกับสนุกไปกับช่วง ห้า นาทีสุดท้าย แฟนหงส์แดงทนไม่ไหวออกมาฉลองที่หน้าแอนฟิลด์ แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับไม่สามารถเก็บความสุขที่เอ่อล้นได้ โดยพวกเขาพร้อมใจกันออกไปฉลองที่หน้าสนามแอนฟิลด์หลังจากทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครอง แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปแพ้กับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่งผลให้คะแนนหงส์แดงลิเวอร์พูลทิ้งขาด แม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีก เจ็ด นัดก็ตาม ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรดังแห่งเมอร์ซีไซด์นะฮะ โดยหลังจบเกมแฟนบอลหงส์แดงในเมืองลิเวอร์พูลก็ได้ออกไปรวมตัวกันฉลองที่หน้ารังเหย้าของสโมสร ก่อนที่จะร้องเพลงและจุดพลุไฟเพื่อฉลองความสำเร็จที่รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปี โดยเรื่องดังกล่าวนะครับก็เป็นที่กังวลของทางการและลีกมาก่อนหน้านี้ เพราะอังกฤษก็ถือเป็นหนึ่งในจุดเสี่ยงของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้สื่อของอังกฤษก็เชื่อว่าคงมีการออกมาแถลงการและพูดถึงเรื่องนี้จากรัฐบาลและทางลีกแน่นอน เพราะที่ผ่านมาทางการพยายามให้ประชาชนเว้นระยะห่างและทำการเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะ กลั่นจากใจมาแล้วเจอราร์ดพูดถึงลิเวอร์พูลหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สตีเวนเจอราร์ดนะครับอดีตมิดฟิลด์กัปตันทีมลิเวอร์พูลออกมาโพสต์ถึงหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มาครอบครองได้สำเร็จ สตีเวนเจอราร์ดนะครับอดีตกองกลางกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโพสต์แสดงความยินดีกับอดีตต้นสังกัดหลังสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มาครอบครองได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลิเวอร์พูลได้รับการการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดท่าบุกไปแพ้สิงโตเงินครามเชลซี สองหนึ่ง เมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้เรือใบสีฟ้าไม่สามารถทำแต้มไล่ลิเวอร์พูลได้ทันถึงแม้เหลือการแข่งขันอีกเจ็ดนัดก็ตาม โดยหลังจบเกมเจอราร์ดโพสต์ว่าขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมันคือความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อของขุมกำลังระดับท็อปที่มหัศจรรย์นำโดยผู้จัดการทีมและทีมงานระดับโลกและที่ต้องพูดถึงเป็นพิเศษก็คือการสนับสนุนจาก เอช เอส จี และสุดท้ายนี้ที่สำคัญที่สุดคือแฟนบอลที่รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปีเริ่มฉลองกันได้แล้ว เป็นนั้นว่าเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พวกเรารอคอยมานานแสนนานนะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวเรามาเกาะติดสถานการณ์ของลิเวอร์พูลว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ข่าวอาจจะเยอะหน่อยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการฉลองแชมป์แบบคร่าวๆก่อนนะครับ แต่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากทางรัฐบาลนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ณตอนนี้นะ <laughs> ไม่สนใจแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวผมเองนี่ก็เออล้นนะครับ ปลื้มปริ่มเหลือเกิน แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ตื่นเต้นเหลือเกิน เนี่ยก็เพิ่งแบบ รู้สึกว่ามันเป็นไปจริงๆเลยเนี่ยครับ โอ้ ตอนนี้รู้สึกบอกอะไรไม่ถูกเลยครับ มันเหมือนอยู่ในความฝันเลยครับ มีความสุขมากๆนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับบอส เจ เค นะครับ
To run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.